สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคนะคะเนาะวันนี้นะคะ มาที่วัดปู่เฒ่าฝันแม่นนะคะ มาตามตัวเลขไปฝากท่านผู้ชมนะคะเนาะมันเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะท่านผู้ชม อ่างวดนี้นะคะ สิบหก ตุลาคมนะคะเนาะ เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นกนำในเด้อค่ะงวดที่แล้วปู่เฒ่าฝันแม่นให้เขานะคะ ให้หนึ่งเจ็ดเก้าค่ะ แล้วก็หนึ่งเก้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะค่ะ ให้ถือแล้วก็มาทำบุญนำปู่นำในเด้อค่ะ ปู่ก็ขาดปัจจัยนะคะ ปู่จะเฮ็ดหยังหลายอย่างอยู่เนาะค่ะเนาะ นะคะ ค่ะเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันเลยนะคะสำหรับงวดนี้จะได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ
ก่อนที่ก่อนสิตายก็ขอสั่งคุณว่าความดีก่อนนะ
ค่ะ
ปู่ปู่ปู่มาจากกรุงเทพปีห้าเจ็ดไหม
เออ
มาตรงเทพปีห้าเจ็ด แล้วก็มาเฮ็ดอยู่บ้านหนองกรุงได้กุฏิไหน
เออปูเราให้ฟังแล้วค่ะ
ได้กุฏิ เออได้กุฏิได้ห้องน้ำซื้อที่ดินลง
ค่ะ
ซื้อหมดเงินหมดขั้นมาปูจะมาอยู่บ้านหนองกรุงนี่หมดเงินหมดขั้น
ค่ะ
มาในเงินบาทหนึ่งสองบาทปูก็ซื้อหันซื้อหนีปูก็เนาะมันเป็นใจกินอยู่หมอข้าว
เดี๋ยว ก่อนอื่นก็กราบปูสักก่อน
ฮะ มันมะพร้าวปูเป็นเศรษฐกิจอยู่บ่
แต่จะกินสิมากินอยู่
กินแล้วเนาะเจ้าค่ะ เดี๋ยวมากิน
ปูว่า บ่เกินสองปีได้กินเนี่ยเนาะ
แม่นค่ะเดี๋ยวมากินน้ำปูนี่แหละ
มันต้นไงไหน
จงไว้ให้กินนะเด้อ
โอ้ยมันหลาย ในปูสิซื้ออีกแค่ต้นสักต้นแซมต้นมันตายนะ
เออ
ลูกหลานมายามก็พอดีก็ได้กิน
โอ้ได้กินได้กินไผมากก็ได้กินหมดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าบ่ให้ขี้ทีท่านเท่าไรแห่งใดเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
พระพุทธเจ้าว่าท่านเท่าไรแห่งใดนะมันคนขี้ทีซะบ่ บ่มีพี่มีน้องนะ
ค่ะ
แม่นปู
มันขี้ทีบ่มีพี่มีน้อง
แม่นเจ้าค่ะ
ที่ นั่นละเขาว่า ได้หยังก็แล้วแต่
ค่ะ
ให้เขาได้กินอิ่ม
ค่ะ
ห้องพออิ่มก็ยามมันหรอก
ค่ะ
คือ พ่อแม่เพิ่นเล่าให้ฟัง
ค่ะ
โจรสิไปปล้นเพิ่นโพ้นอยู่กลางภู
ค่ะ
ขายงัวขายควาย
ค่ะ
เงินสี่หมื่นห้าหมื่นเลยโจรสิไปปล้น สิไปปล้นเขาอยู่กับผู้สผาขายงัวขายควายในเงิน
ค่ะ
นะมันโจรสิไปปล้นแล้ว เขาโจรไปเมื่อยเลยย่างไปเนาะ
ค่ะ
ไปเมื่อยแล้วโอ้ลูกลูกขึ้นมาลูกขึ้นมา หาขอหาน้ำมากินเท้าจับไก่มาต้มสู่ลูกกิน
ค่ะ ค่ะ
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็มีแห้งแล้วพวกคือจะปล้นเพิ่นได้ป่ะนี่
ค่ะจนกลับใจ
โอ้ยพ่อเออ พ่อเอ้ยข่อยค่อนตั้งใจข่อยสิมาปล้นเจ้านี่ล่ะ
<laughs> เออค่ะ
แต่ว่าพ่อแม่ดีเหลือเกินน่ะนะ
ค่ะ
ความดีเนาะชนะเมื่อของคนนี้อะไร
ค่ะ ค่ะ
ความดีชนะเมื่อของคนนี้อันอัน ปู่ฝันเมื่อวันที่ เมื่อคืนวันที่สามวันที่สามวันที่สามเจแดงเพิ่นมา
ค่ะ ค่ะ
วันที่สามเจแดงเพิ่นมาปู่กับผ้ากระเต้าเทพปูนนี่นี่นัง
ค่ะ
ปู่ก็โอ้ยังวันในฝันนะเมื่อไรไงที่ฝันนะพอขึ้นพอขึ้นวันที่สามปู่ก็เลย
ค่ะ
ขอตาเขาวิชาก็เลยมาฝันว่า อัน เลขนี้โทรศัพท์ปู่เลย
โอ
โทรศัพ้ท์โทรศัพท์ปู่โทรศัพท์ห่างปู่สามจี
ค่ะ
สามจีแล้วก็มากดเลขเจ็ด เลขสี่เลขหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง
งวดนี้ป่ะค่ะ
งวดนี้ไหม
โอ้ค่ะ
แต่ว่าอันแต่ว่าอัน เพิ่นบอกเป็นแบบนี้ บ่ค่อยถือ
ค่ะ
บ่ค่อยถือแต่ว่าเพิ่นมาบอกสองเจ็ดเมื่อกี้โอ้ยตัวตรงๆเลยปู่ก็บ่เชื่อเพิ่นแล้ว แต่ว่า
อืม
โดนๆจึงถือเท่านึงนะ
โอ้ค่ะ
บอกเป็นตัวนี่มันบอกเป็นตัวเจ็ดสี่หนึ่งมันกดเลขเจ็ดเลขสี่เลขหนึ่งนะ
ค่ะ โอ้ค่ะ ค่ะ
สุดไว้
เจ็ด
นี่เออเป็นเลขบน
อืม
เจ็ดสี่หนึ่งกับสองเจ็ดบ่ปู่
เออ เออเจ็ดสี่หนึ่ง
ค่ะ
เพิ่นบอกไปนี่บอกเลขเจ็ดเลขสี่หนึ่งแล้วก็บอกเขาบอกผู้ ตอนมื้อเช้ามาใส่ไปได้เลยโทรศัพท์คืนน่ะธรรมดามันก็โทรได้เลย
ตายยังแซง
ตายซ้ำปวดอะไรซ้ำโอ้ย
โอ้ค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ ก็จะแจ้ง เด็กลางได้ป่ะเนี่ย
ค่ะ
เด็กลางหมูเก่า หมูเก่ายางลงมาอยู่ใต้บันไดมันก็เลยเอาเกิบให้คู่หนึ่ง
ค่ะ
รองเท้านะเกิบให้คู่หนึ่ง
ค่ะ
คู่ขาวขาวงาม
อืม
แย่งกันเราซองให้ปูก็เลยมาตีเป็น สองห้า สองเก้า ห้าเก้าปูตีเหรอวะพอปูตีเออ
โอ้ค่ะ
ล่างไหม
ล่างค่ะ
เออเจ็ดที่หนึ่งเป็นบน
สองห้าติ
ล่าง
เออ
เออ
สองห้า
สองห้า
สองเก้า
สองเก้าห้าเก้า ไอ้ปูตีเซ็กตีตีที่ไหนเนาะ ปูก็ตีไปนี่แหละกลาง
ค่ะ โอ้ค่ะ
เนี่ยตั้งแต่เมื่อนั้นมากอะ บ่ฝันเลย
ค่ะ
บ่ฝันเลยตั้งแต่เมื่อนั้นมากก็บ่ฝันเลยื
อ ม
นั่นแหละ ให้พิจารณาเบิ่งเอาเกิบแต่ว่าปูก็เริ่มเมื่อคืนเมื่อคืนมานั่งภาวนา นั่งภาวนาคือตัวเอา มันเฮี้ยงกันงามงามเลย มันจะเป็นเก่าเก่าวะปูคือว่า ปูเมื่อคืนคืนเดียวนั่งสมาธิไปสมอยู่
<laughs> ค่ะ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 
มันจะเป็นเก่าเก่าเป็นได้เลย
ค่ะ
เป็นได้เลย เกิดเก่าเป็นเก่า สองห้าสองเก้าห้าเก้าเป็นไงแต่ว่า เก้าเก้าก็เป็นได้ปูคือคือนั่งเมื่อคืนนี่คือ นั่งเวลาตอนเฮาเช้าเมื่อยเฮามาคิดว่ามันสิบ่เป็นหยังบ่
ค่ะ
เก้าเก้าเป็นได้เลยเป็นได้เลยมันถ้าเบิ่งแต่ว่า มือสุดท้ายมันจะมาเฉลยให้มือสุดท้าย ปูมันแต่ว่ามือสุดท้าย
โอ้
แต่ว่า แต่ว่าที่นั้นแน่นอนที่สุดคือฝันที่แรกเนี่ยแน่นอนที่สุดเลยตามที่ปูเคยฝันมา
แม่นค่ะ
ตามที่เคยปูฝันมาแต่เคยสุดท้ายมันลาย
ค่ะ
มันจากลายจากลาย
อืม
อันอัน อันอันพวกนี้บอกแม่เบอร์ให้ปูตะกอนเหรอ
แม่นเจ้าค่ะ
โอ้นั่นนะเอาให้ปูอยู่นะปูตะกอนปูบ่ปูปูเฮ็ดบ่เป็น
บ่เป็น
โอ้ชื่อเลยเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะสรุปเนาะค่ะเนาะสำหรับปู่เฒ่าฝันแม่นนะคะวันนี้นะคะสิบหกตุลาคมนะคะเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะบนนะคะ ปูไหเจ็ดสี่หนึ่งตัวเดียวเน้นๆเลยนะคะท่านผู้ชม เจ็ดสี่หนึ่งนะคะตัดเลนหกประตูออเดอร์ค่ะเนาะสำหรับล่างนะคะสองหาสองเก้านะคะแล้วก็หาเก้านะคะสองห้าสองเก้าและห้าเก้านะคะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิงนะคะสำหรับตัวเลขนะคะทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิงทุกทุกท่านนะคะให้พากันลำลำเรื่อยๆเด้อค่ะผู้ใดเขามารับชมคลิปน้องนกน้อยนำโชคนะคะให้ลำลำเรื่อยๆกันทุกคนนะคะเนาะ ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะขอบพระคุณหลายๆนะคะท่านผู้ชม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังกำลังใจให้นกนำในเด้อค่ะ นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนกก็มีแต่เพียงตัวเลขมาให้เป็นแนวทางนะคะสำหรับของปู่เฒ่าฝันแม่นนะคะงวดที่แล้วของปู่ถูกนะคะหนึ่งเจ็ดเก้านะคะเนาะก็ตัดเหรียญหกประตูเอานะคะหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดนะคะ ปูให้แบบนี้นะคะ เนาะเป็นเลขฝันเลขนิมิตนะคะ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้พบกันในคลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ